<laughs> เออโคตรเท่เลย
เฮ้ย
ใส่ชุดอ่อน
พี่แอนไหนพี่แอน เร่งแรงระดับแล้วเนี่ย พี่แอนเลยเว้ย
ดูอะไรวะ
เล่นอะไรวะง่ายจะให้กูทำงานเสร็จก่อนนะค่อยเล่น
เดฟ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  เดี๋ยวหัวชนต้นไม้
โดนหงายทีนะ
<laughs>
ขี่อย่างนี้เอง
นิ่มมากพี่